อ้าว กินเองลูก ไปได้ไป มือไม่เอาลูกมือไม่ใช้
เอาเลยอ่ะ
โอ้โห อร่อย อร่อยมาก พอช่วยป่ะ ทำได้เหรอ นั่นเขาไม่เรียกคีบเขาเรียกช้อนลูก เขาเรียกการช้อนตะเกียบ ไม่ใช่การคีบตะเกียบ โอ้นี่หนูช้อนเอาเหรอ อ๋อทิ่มหน้าแล้วอ๋ออ๋อมันเข้าที่ไหน มันไม่เข้าปาก อ๋ออ๋อ ดู ดู โอ้โห ดูด้วยนะ มีการดูด้วยนะ อ๋อ ม้วน ม้วน ม้วนนะครับ นี่เป็นการม้วนตะเกียบนะครับ
ร้อนอ่ะลูก
ระวังนะ ปากพองนะ อ๋อ เอาเร็ว พอแล้ว เยอะแล้ว เดี๋ยวอ้วก พอ อ้าว พอ พอเลย อ่ะ พอเอาให้ดีกว่า นี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาเองดิ เอาเอง เอาเอง
ร้อน
ไม่ร้อนหรอก อะไร ให้พ่อ ไม่เอาแล้ว พอแล้ว อ่ะ